ตำรวจทหาร และก็ฝ่ายปกครองนะครับ เมื่อคืนนี้เราได้จัดชุดสายตรวจออกเป็น 4 สายนะครับ ตรวจในบริเวณพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด แล้วเมื่อเช้าก็ได้สนธิกำลังกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจนะครับ ทั้งภาคประชาชนก็มาร่วมกันนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านปลัดอาวุโสก็ลงไปร่วมกับเรานะครับ เราไปทำการตรวจค้น ตอนแรกเป้าหมายแรกก็คือบ้านของผู้หญิงคนนี้นะครับ แล้วก็เราไปเจอ เงินที่ในมอเตอร์ไซค์ 20,000 กว่าบาท นะครับ แล้วก็มีสร้อยลักษณะคล้ายทองคำเนี่ย2 เส้น แล้วก็ยาเสพติด ยาบ้าเนี่ยอยู่ในขวดใบนี้ 11 เมตรนะครับ แล้วฝ่ายชุดที่เข้าเนี่ย ก็ได้พบพฤติการทางนี้ ได้นำยานี้ เฟี้ยงออกจากบ้านนะครับ ก็จะต้องดำเนินคดีทางนี้ ในส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่ง4ทหารเสือเนี่ยนะครับ ชุดสืบได้ไปติดตามแล้วก็ทราบว่าไปหลบซ่อนอยู่ที่ป่าดงละทาม หลังท่าทรายปนัดดา ก็ทั้งตำรวจทั้งอสก็ตามกันไปนะครับ จนไปรู้ที่หลบซ่อนก็เข้าไปตรวจค้นเจอยาชุดใหญ่ นะครับ ชุดนี้1มัดก็คาดว่าน่าจะประมาณสัก 2,000 เม็ด นะครับ แล้วก็ปืนแก๊ปอีก4กระบอก สอบถามพี่ใหญ่นี่จะอายุมากกว่าเพื่อนหน่อย อายุเท่าไหร่นะ25 25น้องเล็กอยู่ไหนน้องเล็กนั่นอายุเท่าไหร่
19
19 ปีนะครับ
มีเท่าไหร่
4 คนนี้ มีพฤติการครอบครองยาเสพติดกลุ่มนี้อยู่ด้วยกัน นะครับ เชื่อมโยงก็คือนี่คือลูกชายทางนี้ นะครับ เราก็คำตามไป ก็ถึงได้ไปเจอยาบ้าตรงนี้จำนวนทั้งหมด คิดว่าน่าจะประมาณ 2,000 เม็ดกับผู้ต้องหาทั้ง4ท่านทั้ง4คนนะครับ ก็สอบถามเบื้องต้น ไปรับยามาจากไหนนะที่น้องบอก เขามาทิ้งไว้ เอาเดี๋ยวต้องขยายกันดู เขานี่มันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ซื้อมาเท่าไหร่ คุยต่อหน้าท่านนายอำเภอซื้อมาเท่าไหร่
พร้อมครับ
พร้อมครับคุยผู้กำกับฟังเท่าไหร่ ซื้อมา 24,000 200 เม็ดคือ 24,000ตกเข้าเม็ดละ100 กว่าบาท
มัดละเท่าไหร่ มัดละ
240,000มัดละ 240,000ทั้งหมดคือ 240,000ตกเข้าประมาณเม็ดละ100 กว่าบาท ตอนซื้อมาตอนขายขายเม็ดละ300กำไรประมาณ3เท่า แต่ว่าก็พูดตรงๆนะเดี๋ยวมีอะไรที่ทางตำรวจ จะช่วยได้แต่มันจะต้องเป็นช่วยในเรื่องที่น้องเปิดเผยข้อมูลออกมานะ ถ้าไปตามจับได้อะไรได้ในคนอื่นที่ได้ข้อมูลจากน้องก็จะเอาทางกฎหมายช่วยเหลือกันนะ แต่ชั้นนี้ก็ต้องยอมรับว่านี่ลูกผู้ชายตรงไปตรงมาคุยตรงๆนะครับไม่มีใครปิดบังอะไร เดี๋ยวสร้อยนี่แม่ไปซื้อมาจากร้านไหน
เดี๋ยวทีมชุดสืบกับทีมว.4ต่อครับมีสองภาคเดี๋ยวเชิญ
เยาวราช
อะไรที่เกิด
เยาวราช เยาวราชต้องถามครับธนาคารกรุงเทพครับ
สัก เรื่องทองเนี่ยพี่อยากให้จัดชุดต่างหากไปเลยนะไปดูก่อนไปเช็คก่อน
เยาวราช
เดี๋ยว ไปให้ร้านทอง เพราะเรามาตรการแล้วก็จะเอาไปให้เขา ครับให้
ไม่ใช่น้ำหนักทองหมายความว่าไปเช็คว่ามันทองจริงไหมน้ำหนักเท่าไหร่
อืม
นะเอาคร่าวๆแล้วให้เขาเซ็นรับรองเอกสาร
ใช่ถ้าเขาเซ็นรับรองมาให้ด้วย
ให้เขาเซ็นรับรองมาด้วย
เก็บแพ็คไว้เลย
เพราะตัวนี้เนี่ยมันต้องการความชัดเจน
ยังสงสัยอยู่ว่าไปซื้อร้านนั้นจริงไหม
ต้องการความชัดเจนนะ
ไอ้ฝามันไปไหนอะฝามัน
มีอยู่
ฝาทอง ร้านชื่อร้าน
เอา